สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับครับผมคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา ดี ไอ วาย นะครับเตียงนอนในรถ camper van นั่นเองนะครับซึ่ง เตียงตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้กับรถทุกๆรุ่นนะครับแต่ว่าต้องดูก่อนนะว่า option เฟอร์นิเจอร์ทุกท่านที่ใส่มาเนี่ยมัน มันไปได้ไหมมันใส่ได้ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยใส่ไปแล้วอาจจะติดเฟอร์นิเจอร์ของท่านด้านข้างอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็สำหรับท่านใดที่ชอบแบบเรียบๆง่ายๆผมแนะนำเตียงตัวนี้เลยครับอยากรู้ไหมครับว่าเป็นเตียงอะไรไปดูกันครับ นี่นะครับผมเป็นเตียงนอนสำหรับสาย camper นะครับนี่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ Rock and Roll สไตล์ Rock and Roll นะครับ นี่เป็นยังไง ก็ตอนนี้ผมพับเข้ามานะครับพับเข้ามามันก็จะเป็นแบบสไตล์นั่งเลยนะ นั่งแบบ ก็คือว่าเดี๋ยวเฉียงสามารถเอนสมมติว่ามีฟูกเนาะมีฟูกขึ้นนะครับก็เอนนั่งสบายนะครับโดยสารได้นี่คือด้านหน้าด้านหน้ารถนั่นคือด้านหลังรถนะครับ เนาะตัวนี้ก็คือเป็นจะมีสองชิ้นนะครับคือแยกแยกระหว่างแท่นกับตัวเตียง Rock and Roll นะครับ Rock and Roll ผมก็ไม่รู้ที่มามันเป็นยังไงนะครับผมก็ search ใน YouTube มาแหละนะครับดูใน YouTube ว่า เอ๊ะมันก็ทำไม่ยากนะนี่เขาเรียกว่าสไตล์ Rock and Roll Bed นะ ก็คือเป็นอเนกประสงค์นะแต่ว่าผม เสริม option ไปนะครับในในเมืองไทยไม่ค่อยมีใครทำผมก็เลยลองทำดูนะครับว่าส่วนมากเขาจะใช้ manual ก็คือแบบยกดึงสไลด์ออกมาแล้วก็ยก ไอ้เก็บแล้วก็ยกดันเข้าไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับดันเข้าไปตั้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมใส่นี่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะฮะ อยู่นี่นะฮะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ใส่มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังวัตต์ตัวนี้จะเป็นสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ รู้สึกว่า torque เขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย เอ่อ พันห้าร้อยนิวตันนะครับแต่ว่ามันก็ทอนแหละนะมันไม่ใช่จริงหรอกของจีนนะครับผมสั่งจากจีนมานะมาลองดูก่อนครับมัน work ผมก็เอ่อเดี๋ยวเอามาขายดีกว่านะครับเอามาขายดีกว่า นะว่าถ้ามัน work ก็เอามาขายนะ <laughs> หลักพันนะครับพันนิดๆพันนิดๆไม่แพงมากนะครับไม่แพงมากก็ก่อนจะนำเข้ามาค่าภาษีภาษีค่าอะไรก็อยู่ประมาณไม่เกินพันห้านะครับเอาแบบดีหน่อยนะเอาแบบดีหน่อยนะครับก็ประมาณนี้แต่ค่าตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมนำเข้ามามันไม่มีการรับประกันถ้ามีการรับประกันเนี่ยมันก็จะแพงกว่านี้นะครับมอเตอร์เนาะก็ซื้อวัดดวงมาเลยนะครับก็ติดเสียบต่อตรงสายเข้ากับแบตนะครับตัวนี้ลิเธียมของผมก็ใช้งานได้ปกตินะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ กางนอนกันดีกว่านะครับว่า มันเป็นยังไงเมื่อกางนอนไปแล้วมันเป็นลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะผมจะอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะประมาณนี้ครับนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับบางท่านก็จะใช้แบบยกแล้วก็ดึงเลยนะครับดึงออกมาอย่างนี้เลยนะแต่ว่าของผมเนี่ยก็คือว่าผมจะใช้เป็นแบบ ไฟนะครับเป็นสวิตช์กดนะครับหล่อๆเลยแล้วกดปื๊บเป็นมอเตอร์ไงมันก็จะกางออกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากางยังไงนะ ผมมันจะมีสองสายนี่แหละครับสลับขั้วกันก็จะเป็นดูดเป็นดึงเป็นดันอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับเริ่มแล้วไปแล้วแจ๋วครับแจ๋ว นี่ฮะก็ จะใช้เวลาหน่อยนะครับก็ตามระบบไฟฟ้านะครับ ค่าแรงมากก็ไม่ไหวนะไม่ไหว นะครับนี่ เป็นไง แจ๋วเลยนะครับ ก็เป็นสไตล์แบบ ที่นอนเลยนะครับก็เหมือนกับ sofa bed นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นไฟฟ้าครับเป็นในรถเขาก็เรียกว่า Rock And Roll อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถพับขึ้นมานั่งได้นะก็ตอนนี้เป็นที่นอนแล้วนะครับความยาวอยู่ที่ เอ่อเมตรเก้าสิบนะครับท่อนมันจะแบ่งเป็นเป็นเป็นสี่ท่อนนะ ท่อนเนี้ยนะครับท่อนนั่งเนี่ยท่อนหน้าเนี่ยผมทำไว้ห้าสิบเซนนะครับคือวัดจากริมริมเหล็กกล่องนี่นะ ริมเหล็กกล่องเนี่ยห้าสิบเซนนะครับก็คือว่าปลายนอกกับปลายในไอ้ปลายนอกกับปลายนอกเนี่ยวัดให้มันได้ห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ตัวนี้หกสิบเซนนะครับสองท่อนเนี้ยคือหกสิบเซนนะครับหกสิบเซนแล้วก็ท่อนสุดท้ายก็จะเป็นยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนก็ ห้า สิบสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าก็พอดีนะครับเมตรเก้าสิบพอดีเลยผมไม่เอาสองเมตรหรือท่านใดอยากได้สองเมตรก็แล้วแต่นะครับพอดีผมใส่ในรถ isuzu Buddy นะ Buddy ของผมเนี่ยก็คือว่า เขาพื้นที่ความยาวมันไม่ยาวเท่าเหมือนกับพวกรถคอมพิวเตอร์นะครับส่วนความกว้างเนี่ยความกว้างผมเอาเมตร ความกว้างของตัวรถคอมเอ บัดดี้ผมเนี่ย มันอยู่เมตรห้าสิบนะครับพอดีเลยชนชนชนผนังภายในของรถบัดดี้เนี่ย เมตรห้าสิบ จริงๆแล้วเอาชนเมตรห้าสิบก็ได้นะแต่ผมเผื่อไว้เผื่อไม้เผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาเข้ามาอยู่เมตรสี่สิบแปดนะครับเผื่อไว้สองเซนนะครับสองเซนเพราะว่าคันนี้ผมไม่ได้บุไม้ด้านข้างเต็มนะครับไม้ที่เขาปิดมายังไงเดิมๆผมก็ทำเป็นลายไม้ปิดเหมือนเดิมๆอย่างนั้นไปนะฮะผมก็เลยเอาเข้ามานิดหน่อยนะครับส่วนตัวที่มันจะยื่นออกมาให้มันเต็มฟูกเนี่ยผมเอาฟูกให้มันเต็มดีกว่านะครับตัวนี้เราก็จะวางไม้นะเมื่อได้อย่างเงี้ยแล้วก็วางไม้นะครับตัดไม้ใส่เป็นท่อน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 ไว้นะครับ ตัดไม้ใส่เสร็จแล้วก็เว้า ปาดนะครับปาดเพื่อเปิดฝาได้ทุกช่องนะครับทุกช่องสามารถเปิดฝาได้หมดนะฮะ เปิดฝาเอาคงเอาของได้หมดเลยไม่มีปัญหานะครับสามารถนั่งได้อะไรได้ปกติเลยนะ ก็พยายามเอ่อไล่ เซาะร่องฝาที่ว่าเราดึงฟูกออกใช่ไหมแล้วเราก็เปิดฝานี้ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยผมสามารถทำเป็นเก๊ะดึงได้นะครับดึงได้ดึงตัวตัวแท่นมันเนี่ยเราทำเก๊ะไม้ใช่ไหมเราก็ดึงมาข้างหน้าได้นะครับทำเป็นท่อนเดียวเลยนะครับหรือ สมมุติว่าเราไม่ได้ไปไหนใช่ไหมสมมุติเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู สมมุติว่าเราไม่ได้เปิดฝาท้ายเราจะอยู่ในรถเนี่ยเราจะเอาของในในใต้ใต้ใต้เตียงเนี่ยเราก็สามารถดึงเก๊ะออกมาได้นะครับสองข้างเลย สองข้างก็สามารถดึงในรถเลยนะครับดึงออกมาแล้วก็หยิบของหยิบของได้หรือ ไม่สะดวกในรถนะครับมีคนนอนอยู่อะไรเงี้ยเราก็เปิดฝาท้ายก็ดึงออกไปทางหลังได้นะครับก็สามารถเอาของได้เพราะว่าของ มันสามมันของมันอันเดียวกันอยู่ในเก๊ะเดียวกันนะครับสามารถเลื่อนไปทั้งหน้าและหลังได้นะครับไอ้หน้าและหลังได้นะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับคร่าวๆนะคร่าวๆห้าสิบนะครับหกสิบเซน ริมนอกนะริมนอกริมนอกของเหล็กนะครับริมนอกของเหล็กนะวัดเป็นห้าสิบหกสิบ หกสิบแล้วก็ยี่สิบนะครับประมาณนี้ละแล้วเรามาดูตอนเก็บกันดีกว่านะครับว่า เขาจะ เป็นลักษณะยังไง บางท่านถามว่าน้ำหนักเวลาคนนั่งแล้วมันจะเก็บได้ไหมผมยังไม่ได้ลองนะต้องบอกอย่างนี้แต่ผมไม่แนะนำนะครับข้าจะเอาแบบ คนนั่งด้วยแล้วเก็บด้วยผมแนะนำให้เหล็กใหญ่กว่านี้หรือเหล็กเท่านี้แหละนะครับเหล็กผมใช้หนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้หนึ่งนิ้วโครงนี่นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง พอดีเหล็กผมเหลือปกติก็นิ้วเดียวหนึ่งนิ้วก็ได้หมดละทั้งทั้งทั้งตัวเตียงแล้วก็ตัว เอ่อตัวโครงพื้นมันเนี่ยนะครับเอาเป็นหนึ่งนิ้วได้นะครับเป็นหนึ่งนิ้วได้นะ ทีเนี้ย เหล็กผมเหลือนะครับเหล็กผมมีแค่เนี้ยหนึ่งนิ้วผมเหลือแค่นี้แล้วก็ตัวนิ้วนิ้วครึ่งผมมีผมก็เลยทำโครงพื้นเป็นนิ้วครึ่งนะครับดีกว่าไปซื้อนะครับ <laughs> ก็เอาเหล็กที่เรามีนะครับแต่ท่านใดที่ จะต้องการที่จะนั่งนะ นั่งด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่ม กดปุ่มแล้วให้มันดึงเข้าดึงกลับผมแนะนำให้เป็นสองมอเตอร์หรือสามมอเตอร์และทำเหล็ก อย่างเงี้ยเหล็กหนึ่งนิ้วก็ได้แต่ขอให้มันหนาที่สุดนะครับเราจะได้อัด แกนน็อตเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่ฉีกนะครับเนาะอย่างอย่างจุดจุดยึดของ มอเตอร์เนี่ยมันจะไม่มันถึงจะไม่ฉีกนะครับแนะนำเป็นสามตัวหรือสองตัวอย่างต่ำคือสองตัวนะครับเพื่อดึง ดึงเราขึ้นไปไปนั่งหรือดันเราลงมานอนอะไรเงี้ยไอ้ดันลงมานอนไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันเป็นแรงกดลงใช่ไหมแต่ตอนที่มันจะดึงดันเราขึ้นอย่างเงี้ยดึงดึงขึ้นท่าเนี้ยเนี่ยท่าเนี้ยมันมันขึ้นยากนะครับมันขึ้นยากต้องใช้มอเตอร์ที่ แรงเยอะกว่านี้ แล้วก็ เอ่อ ใช้สองตัวอย่างต่ำนะครับสองตัวอย่างต่ำแต่ผมยังไม่เคยลองนะเดี๋ยวลองต้องตัดไม้ตัดอะไรลองนั่งดูก่อนว่ามันจะลากเราได้ไหมแต่ว่าผมลองใช้ตัวนี้นะครับ ลองใช้ตัวนี้ดูก็ถือว่าโอเคนะ เอ่อใช้แม่แรงแม่แรงตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ประมาณ สิบกิโลได้นะครับก็ลองกดดูนะครับก็เทียบเท่ากับ เอ่ ไม้อัดแล้วก็มีฟูกนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าตอนเก็บเขาจะเป็นยังไงนะแต่ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เพราะว่าผมยังไม่ได้เก็บงานนะ ตอนเก็บเนี่ย ทำเสร็จแล้วมันถึงจะ smooth กว่านี้นะครับเพราะว่ามันมีรอยชงรอยเชื่อมข้อตรงข้อต่อเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันยังไม่เนียนยังไม่เนียน อันนี้เป็นโมเดลเฉยๆนะจ๊ะ นี่ครับเก็บแล้ว นี่ครับช่วงข้อต่อตรงเนี้ย มันมันมันสะดุดนิดนึงแต่มันก็ยังมีแรงดึงเห็นไหม มันยังมีแรงดึง ก็ถือว่าโอเคนะ ขึ้นสุดลงสุดมันจะมา ท่านใดที่ทำนะครับมันจะลำบากตอนที่มาตั้งหน่อยนึงนะครับต้องมาหาช่วงจังหวะยืดสุดลงสุดอย่างเงี้ยให้มันพอดีกับตัวเนี่ยครับหาจังหวะหน่อยเนี่ยสุดละพอดีนะครับ เสร็จละเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักสิบ สิบ สิบกิโลได้นะครับไม่มีปัญหา นะฮะ เนี่ยหนักนะไม่ใช่ไม่หนักนะ เอาเรื่องนะ นะฮะ ทีนี้คนนั่งเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะก็ถามว่านั่งได้ไหมมันก็นั่งได้นะพิงได้อะไรได้นะครับเนี่ยก็ เอ่อ ตำแหน่งนี้มันพอดี นะฮะ นี่นะครับผมก็หน้าตาของเจ้า เอ่อ Rock And Roll นะครับเตียง Rock And Roll เหมาะสำหรับรถ camper van นะ camper van อันนี้เริ่มจุดเริ่มต้นน่าจะเป็นมาจากกลุ่มพี่ๆรถโฟล์กนะครับในกลุ่มรถโฟล์กเขาจะทำกันนะก็ตอนนี้ก็ประยุกต์เข้ามาสู่รถญี่ปุ่นแล้วนะครับรถพวก Commuter พวกเอ่อ high-end high-end นะครับพวกหัวจรวดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บัดดี้ แอล สามร้อย เออร์แวนอะไรเงี้ยคือมันใส่ได้กันด้วยกันได้หมดเลยนะครับตอนนี้ นะจุดยึดต่างๆเนี่ยผมก็ทำคร่าวๆนะมันเป็นโมเดลแรกใช่ไหมเนี่ยนะครับ หัวของ เอ่อ ชกไอ้มอเตอร์ไฟฟ้าก็อยู่นี่นะครับแล้วก็ข้างล่างเขาจะเป็นอย่างนี้ผมก็ทำแท่นลอยขึ้นมานะฮะก็ยึดแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามันจะมาลำบากตอนที่ถ้าท่านทำเองเนี่ยมันจะ หาองศาที่มันจะพอดีอะ ตำแหน่งที่จะยึดน็อตตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ตรงนี้จะถอยเดินหน้าหรือจะถอยหลังอันเนี้ย อันนี้ผมวัดกันอยู่ครึ่งวัดนะครับหรือท่านใดที่มีความชำนาญก็แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวไม่ยากไม่ยาก นะ แนะนำนะครับตัวนี้มันเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ใส่ใช้กับแบตรถก็ได้นะครับต่อตรงเข้ากับ สิบสอง โวลต์ของรถยนต์ก็ได้นะครับ เป็นสวิตช์ของ สิบสอง โวลต์รถยนต์เลยก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อไง นะมันแค่ เอ่อ ไปถึงที่เที่ยวอย่างเงี้ย ก็กางนอน หนึ่งครั้งเช้ามาก็กางขึ้นนั่ง ก็สองครั้งแค่นั้นเองครับแล้วก็กลับขับไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้กินแบตขนาดนั้นนะครับก็ใช้ใช้ไฟรถยนต์ก็ได้นะครับต่อเข้าต่อตรงเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับแบตลิเธียมของแคมปิ้งเราก็ได้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับนี่อาจจะหน้าตาไม่สวยงามเท่าไหร่ตรงนี้ก็ ด้านท้ายเนี่ยเราสามารถยึดได้นะครับยึดน็อตนะครับ ยิงน็อตเลยนะครับเป็นตายนะครับไปยึดตายหรือ ท่านใดที่ไม่อยากยึดตายนะอยากเปิดเอาคงเอาของได้ก็ทำเป็นสลักเอานะครับเป็นสลักล็อกกรึบด้านข้างอะไรเงี้ยล็อกกรึบไว้นะครับล็อกไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากให้ล็อกตายตรงนี้ดีกว่าแล้วเราค่อยมาทำฝาเปิดตรงนี้ดีกว่ายกนะครับ ตัวโครงเหล็กให้ล็อกตายเพราะว่าจุดหลักของเขาคือตัวนี้นะครับตัวนี้ คือล็อกให้มันนิ่งคือตัวนี้นะครับโครงต่างๆเนี่ยมันจะดิ้นดิ้นไม่ดิ้นอยู่ที่ตัวนี้นะครับอยู่ตัวตัวยี่สิบเซนตัวนี้นะฮะ ทีเนี้ยบานพับผมใช้ของสแตนเลสแบบหนานะฮะหรือท่านใด อยากทำเองก็หาซื้อที่มันเป็นสแตนเลสวิ่งยาวเลยก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า อยู่ที่อุบลอยู่ที่บ้านแถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีมันไม่มีปัญหาซื้อยากผมก็เลยทำเป็นสี่จุดนะครับยิ่งถี่ยิ่งดีนะ บานพับยิ่งถี่ยิ่งดีก็จะจะได้ยิ่งแข็งแรงนะครับจะได้ไม่ค่อยดิ้นนะครับเวลารถเคลื่อนเดินทางเดินทางอะไรเนี่ย มันจะได้ไม่ดิ้นนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่ส่วนด้านหน้าเนี่ยผมใช้ล้อนะครับ เพราะว่ามันจะได้ smooth เนาะ คานหน้าเนี่ยไอตัวคานของเตียงเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ผมใช้ล้อ เพื่ออะไรมันจะได้ลื่นนะครับเวลาเขา เลื่อนออกมาหรือเลื่อนเข้าไปมันจะได้มี smooth หน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้มอเตอร์เนาะไม่ใช่แบบ manual ถ้า manual ไม่จำเป็นต้องใส่ล้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ล้อเลยเพราะว่าเรายกขึ้นปุ๊บเราก็ดึงออกมาเลยไง นะฮะแต่ว่าตัวเนี้ย มันมีมอเตอร์ผมก็เลยจำเป็นต้อง เอ่อใส่ตัวนี้นะครับใส่ล้อเข้าไป ก็ smooth ดีนะครับ ตอนนี้ก็แต้มเหล็กเฉยๆนะครับแต้มเป็นจุดเป็นจุดไว้ยังไม่ได้ไล่นะครับยังไม่ได้ไล่ก็เดี๋ยวไล่อีกทีนึงก็เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนทำเสร็จอีกทีนึงนะตอนนี้ก็คือขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ โซฟา Rock And Roll นะครับเตียง Rock And Roll หรือไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับก็ ภาษาบ้านๆเราก็ sofa bed นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ สามารถตั้งขึ้นนั่งได้แล้วก็สไลด์ออกมา ข้อดีของ Rock And Roll ก็คือว่าเนื้อที่เนี่ยครับ ผมแล้วแต่นะเราจะตั้งชันกว่านี้ก็ได้นะ ตั้งชันกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเอาเข้านี้ก็พอดีให้มันเอียงลูกหลานนอนหลับได้สบายๆหรือจะนอนทางขวางตรงเนี้ยโดยที่ยังไม่กลางช่วงเดินทางก็ยังดีมันได้เอียงได้สบายๆหน่อยนะครับ ทีเนี้ย มันข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเนี่ยเนื้อที่มัน มันเม็ดผมแค่นี้มันเมตรยี่สิบกว่าเองนะครับความยาวมันเมตร เมตรยี่สิบห้านะครับเนี่ยผมเอาเมตรยี่สิบห้าความยาวของฐานมันเนี่ยเมตรยี่สิบห้ารวมนี่ก็ประมาณ เมตรยี่สิบแปดนะประมาณนี้นะครับจากจากท้ายนะ จากท้ายรถ มาถึงเนี่ยเมตรยี่สิบแปดก็คือตรงเนี้ยมันจะชนคานตรงเนี้ยจะชนตรงซุ้มล้อด้านหน้าเลยซุ้มล้อหลังด้านหน้านะครับ แล้วเนื้อที่ของรถเนี่ยมันจะเหลือกว้างมากนะครับมันก็จะเป็นที่ให้นั่งเล่น ปูเสื่อปูสาอะไรก็ได้แล้วเราสามารถจะทำอะไรก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นที่ที่มันกว้างมากนะกว้างเท่ากับครึ่งหนึ่งของตู้รถตู้ครับมันเหลืออีกครึ่งหนึ่งของรถตู้ เราจะวางโครงวางของอะไรก็ได้นะครับผมไม่ไม่ชอบที่มันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเกะกะเพราะว่า จริงๆแล้วของผมเยอะครับแล้วผมไม่ได้ใช้คันนี้เที่ยวสมมติว่าผมมีรถตู้แต่ใส่รถตู้บัดดี้เนี่ยผมไม่ได้เอาบัดดี้เที่ยวคันเดียวไง ผมมีทั้ง ออฟโรดผมก็บางทีก็ขนขึ้นนอนเต็นท์หลังคาบางทีผมก็ขนขึ้นนอนรถเทรลเลอร์บ้านนะครับเทรลเลอร์ camper อะไรอย่างนั้นนะของทุกอย่างเนี่ยผมจะใส่กล่องไว้ผมก็ต้องมาเรียงกล่องนะครับเรียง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 ไว้นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับท่านใดที่ หาเป็น guideline นะครับเป็น guideline สำหรับโซฟาหรือที่นอน Rock And Roll นะครับเป็น manual ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่มอเตอร์นะไม่ต้องใส่มอเตอร์ครับผมปลดตัวหัวมอเตอร์ออกมันก็เท่ากับ manual แล้วนะครับก็ manual ก็ดึงออกดึงเข้าได้นะครับชักออกชักเข้าได้ว้าเป็นยังไงแจ๋วแจ๋วเลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้เหล็กไม่ต้องทำใหญ่มากเพราะว่าเรามีค้ำมันมัน เหล็กเนี่ยก็ประมาณนิ้วหนึ่งก็พอดีแล้วครับนิ้วหนึ่งหกหุนถึงนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งก็พอนะครับไม่ต้องถึงใหญ่คานเหมือนผมนิ้วครึ่งเพราะว่าผม ผมมีเหล็กเหลือผมก็เลยใส่ไปเลยนะ นะครับในการยึดกับรถนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องยึดกับรถก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยมันค้ำ มันค้ำแล้วไง มันค้ำแล้วแต่ว่ามันก็เวลาเราเบรกอะไรนะมันก็จะมีการดิ้นหน่อยนะครับแนะนำ เอ่อ มันข้อดีคือมันยกออกยกเข้าง่ายไง นะผมลืมบอกไปนะเวลาเราจะยกออกแล้วก็สไลด์เก๊ะออกไปหลังรถสองข้างนะครับ นะแล้วก็ยกโครงนี้ออกไปปุ๊บนะครับก็จบแล้วนะครับถ้าเราไม่เจาะนะแต่ถ้าเราเจาะนะครับ เราก็มาฝังไว้แค่ตรงนี้ เพราะไอ้ซ้ายขวาเนี่ยมัน fix อยู่แล้วมันมันดิ้นไปไหนไม่ได้อยู่แล้วไงครับเพราะว่า มันแทบจะเบียดไอ้ตัวผนังของตัวรถละนะฮะเราก็แค่มายึดตรงร่องนี้ก็ได้นะครับทำแป้นออกมานิดนึงนะ ทำเหล็กแบนๆออกมาเจาะรูนะครับยิงเกลียวปล่อยก็พอนะยิงน็อตเกลียวปล่อยแบบพวกเนี้ยเอ่อ เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับแต่เอายาวหน่อยนะครับแต่อย่าให้มันทะลุไปถึงเนื้อเหล็กนะครับพื้นเหล็กของของรถนะเอาแค่มันยึดกับไม้ก็พอนะครับไม้พื้นเราก็พอนะครับใส่ด้านข้างนี้ก็ได้ สักตัวหนึ่งนะครับข้างละด้านหน้านี่ ด้านหน้าสองตัวก็พอนะครับนี่นี้ตัวหนึ่งแล้วก็ ฝั่งนู้นตัวหนึ่งนะครับปลายสุดตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่ง สี่ตัวยึดน็อตสี่ตัวยิงเกียร์ปล่อยธรรมดา ไม่ต้องยาวมากเอาสัก อย่าให้มันเกินแผ่นไม้พื้นเราอะครับแค่นั้นเองหน้าที่ของเขาก็คือแค่เนี่ยกันไหลกันไหลเวลาเราเบรกกันมันกระชากไหลแค่นั้นเองนะครับ ไอออกตัวไปข้างหลังเนี่ยให้มันจะสไลด์ไปข้างหลังมันไม่สไลด์ไปแน่นอนเพราะว่ามันติดเหล็กซุ้มล้อนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ งาน ดี ไอ วาย นะครับนะก็เป็น guideline ให้กับทุกๆท่านนะครับสาย camper van ก็แล้วกันนะครับผมก็เป็นงานแรกนะเดี๋ยวครับผมทำขายยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า ตอนนี้กำลัง เออเขาเรียกอะไร คำนวณในการแบบ ทำขายอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยไอตัว พื้นตัวโครงเตียงเนี่ยมันมันสามารถพับได้แล้วมันห่อเป็นหีบห่อที่เล็กได้นะครับก็จะส่งได้แต่ว่าไอ้โครงพื้นเนี่ยไอ้โครงฐานมันเนี่ย ผมจะทำแบบถอดแล้วประกอบได้นะครับเดี๋ยวรอ น่าจะ step ต่อไปภายในเดือนนี้แหละนะครับเดี๋ยวทุกท่านอยากได้ก็อาจจะมีทำขายส่งนะครับส่งไปที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบเองได้เหมือนกับเฟอร์นิเจอร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับตัวนี้ก็เป็นโมเดลแรกอยู่นะยังไงก็อย่าลืมนะครับ อี พี ต่อๆไปกันแล้วกันนะครับติดตามชม อี พี ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย